ไม่ไปสมใจแล้วมาหนิถอจักรกันเถอะถือจักรถือจักนช่ำแดงถือจักรถือจักรถือจักรสบายดีเด้อพี่น้องไงเนาะมาหนีอกกจิพาลูกสาวไปเล่นบุญบั้งไฟอยู่โพนสิมพี่น้องเนาะกับหลานชายเนาะน้องสาธิตพี่น้องไปไปกันชีโคนดมาหนิเฮ้ ลังจะไปพี่น้องเครื่องฟ้าเครื่อฝนแต่ว่าแดดนอนนึงเนาะมืดฝนมากอีกาลไรเดี๋ยวไปหาแปลงก็าซับอีกก่อนพีไปเอาไงมันลุนเพลงเลยพี่น้องเยเครื่องติดแต่ว่าไฟจอหมดขึ้นเว้ยเราจบบโมนโมนโมนเนาะเอาไว้นะเออไว้เพื่อามว้นเออนอนนตึ้งฝานลานทรายไปนำจิปาถ้าไม่มาลูกนทำไมบ่นทำไมบ่ฮะนทำไม

จะไปวบนนีวะไปแล้วไปชงใจแล้วื้อนี้วะนั่นไปแล้วไปจอจักนเือจักรดอดูไดยแม่้อนเมื่อคืนนี่คือ่าเห็ดอยู่มมีก็เฮ็ดกับัดนกามีอะไรจ้าเอ๊นอนมาไปนอนอป่าาทิ์ไปบงกระโตดํำเนาะลูก เจ้าว่จีพไอทิดเป็ตัวดำัจ้านันนอนด้วยนอนนบาดเพลนนันนอนนอนทางบ้านเามันอยางโยกแย่งนี่ยนอว่ะรุงกะทีกับตัวดำบอกรุงเจ้าลำแต่หมู่บ้านเบ่งกองกล้องรุยาขึ้นมวยแ่ซัี่้เนาะอันไปสี่แถนน้อว่ะชิชิชแล้วใหกันจันพอจัน ซาลานี่เอ็นทะเลอ็นทะเลนี่ไเอ็นทะเลซาลากระปาหลังซาลากระปยนี่ะนอนไหมครับนอนไม่ยงนี้ไฟฟ้ารับพี่น้อยอยู่บ้านนี่โอ้ฝนตกหน่อยเดียวกรพนะพอั่งพอนัด้ทีเดินมือนพอนะผมมีไฟพี่น้อยมไฟรับอ่าเฮ้ยามีไฟ้มน้ไฟฟ้ารับด้ ดีดินงเจาะ c o บ e r ไม่ต้องเข่าไอ้พ่อเจ้าล็อกไอ้หรอภเมืองท่าภูเมืองท่าน้ำพี่น้องไหมน้ำฝนนะทางนะข้าเดียวเนาะฝนดีพักกินโคโคอียงโคกินน้ำบ่โคกินน้ำบ่อย่างวะเมียโคกินน้ำอีกฝนหนีเด้บ้อ เล่นนุกเล่นเล่นเล่นดีใจปะดีใจปะไปประนังไงทิพปะไปประนังไงทิดปะไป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 ดูประนังไงทิดปะไปไปดูเย็นยี่วัดดุป่ามาเลยแอร์นี่นะหนาวหนาวหนาวตุ้มรถฐานองไงหนาวบอ

ยาย่อเลยมานะพอบุญแันมนื่อน,นี้มื่อี้มื่ี้แบบว่าเป็นคืนก่อนเลย <c oughs> เป็นคืนก่อนวันได้บืนอย่างไรน,น, <c oughs> นอนนอนอยู่กับปุ๊บก,กับปาให้ช,หช,หชั้าอชิพะพาไปสิห <c oughs> น้าขึ้นพน้ดเพ่เต่ายกอบอือ่ ลื้อเด้อมันนี่เด้อไอทิศจะเอาจ่ยป้าอะไรบ้นี่เอาช่อยได้บ่านี่จูดื้อใช่บงไฟหน้อยปิได้บ่ะทิศบางไฟหน่อยเนาะอ๋อบองไฟหนือยเนาะส่วนองผคนมือใช่บางปลาจูด้เยไฟหล่านี้ค่ะจูด้ต่ำตาขึ้นฝั่งไฟสิบล้านบอกดูฝั่งไฟล้านพอไหอันเทียนบังไฟใหญ่นะไฟล้านไฟล้านตรงนี้เหรอ เป็นเมนจุดที่ถ่ายบ่พวุ้นบ้านมวงใครแบบนี้มันมวงใครบ่โอ้ยจังพอเอ้ยพายยังไปน้ำห้ามมวงใครใหญ่ใหญ่บ่ใหญ่สำกบไหมไม่ลเอาเมืองใกล้บ่ได้คนมันทางไปออกเดินทาง

นำหลายทางเออไปสิเออร้อยแหละจีเออถูกบนทางป่าเนื้อี่หลาไปลำโพงมาลูกบ่ทางป่าผูกมันจังอั้นเนาะเชิญเชิญไอ้ทิดไปขี่รถอีกบ่าเชิญไอ้ทิดไปขี่รถกันตบคล้องนั่นอีกบ่เขาทิดรถได้ชวนไอ้ทิดดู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 เรื่องบุญเรื่องอัตบุ ดึงดึงดึงบนบึโอ้บึนบึอืมบึนบึนนี่บึนบึนนั่นี่บึนบจ้าใผาเอาไปขี่ได้เมือนบึนบึนจ้อีนั่งขายรบานจะบึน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 นบบึบึนบึนบึนนบบนับนนนบึนบนนนเนบนบึนนบบนบน ดูดดูดูวดดมีอะรบยู่ลก็เสียบเลยไม่ทันปปเอหยัเสียบมได้จะาปวะหาดเ็ดปวดออกแบบทั้งอื่นเห็ดไครไข่เห็ดพ่อเห็ดปวดอะไรทั้งอื่นน่ะ ฝนตกปัสสาวะใน n h ใจฉิมาแล้วว่ามาช่วงเห็ดปวกออกเลยได้ใช่ป่ะมื่ตกแรกท้งผมมาอยู่เขาอยู่เนาะม่อคืนนี้ผมตกนี่เนาอเนาะตกแห้งทางไหนแนเมื่คืนมนตู้วานเขาแลว

Mia mẹ papa papa mẹ em said papa hung rock mega hoja hung rock a bun mega tít tít cha tít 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 เอ้ยทิดเอ้ยเอ้ยนุะทิดทิดฮึทิดทิดโอ้ฝนสิล้งหนาเนี่เนาะตกหามังไฟใหญ่ตกหามังฝ่ายแล้วชิเนเล่นบ่นี่เนาะชิเนเบิงกีบ่เนี่ยโอ้มื่นพี่น้องเลยก่อนมากไงเมีเหมือนมียอันนี้นะมียฝนเนาะมันหมื่นกำลังมา อ่นะเป็นพุทธอ่าก็เป็นพุทธนีน้นเออ

าการอื่นนะกาอื่นพือเปเพเดนม,มาเด้อ,อังีอึกนายเดียวน,น,นั่นเนาะนอ,อ,อ,อนเลยต้นทำปนอนน่นยังไงก็นนนันรถแล่นไอ้ครเยะน่มารถจอดมันนอนตุ่มปาแล้วป่มปานๆๆแล้ว่ <laughs> นอนพี่น uh, ้องมตอนนี้พี่น้องมีนอนกินบอนเน่ มาเลยีรอดบ่เนเาะอ้องโฟนไปชอบโทรศัพท์ก่อนเนขา้านโทรศัพท์ก่อนขอมานั้นก็จะได้สั่งจออย่าไ้เปลี่ยนจอนะจับติดต่อก็ได้ เสือท sure in ี in ่สี่เสือละล่านปลายล่นปลายนสองล้านทกัไล้านนะเีนจอตอนนี้ตอนนี้พกวจะโอเดล้านนะพรเอ้ยซื้อทัศัหท์ใหม่ได้เครื่องนึงเครื่อเนี่ยบบันซื้อบัตรื้อบัตเดียวเนาะเี่ย หากินยางหากินทุ่งยางเลยพี่้องมัวเนาะกินน้ำพีแล้วมัวกินน้ำนะก่นนำอสายิตก็เลยไปน้ำมอ,อมทิตก่อจะอย่าไปเมืองไฟใไหญไดทง่เป๊ะเป๊ะแป่ๆไอ้อเปอุ้ยกินบ่ากินบ ดูเท่นเหน้าดีใจนิดน่งไปนะเหนนาดีใจนดนึงติ๊อาดีใจแท้อเมื่อนี้พอได้ขัดใจดพอดีพอีได้ขัดคือคืรถก่อนพออีกเมื่อนี้ขัดใจพอดนะอรับไเ่อ,อ,อนุ้นงเวียนเซโน Mượn này, mượn hãng karate nó nhỏ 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 นี่เลนะยหนหน e ี่เลยหันนี่เลยมากินบอกาหานห่านี่ค่อยออกมากินแล้วก็ดออกมาระว่างรถด้วออกมาบะไตัวอืออ่แรงยางไม่แรงอยแงเต่าคนมา ตำดกดินจะกินพวกแบบแรดูวพวกแบบกะเพราดูไงก็กินยัง,ง,อ,ยงอ่ะกินยังห๊ะแต่กะเพราไงกะเพรากินได้บ่กินได้บ่เ<ผ>ด<ล>ะเกินดิกินดิใช่กล้องอึมเอามาใช่กล้องในรถบ่อึกินในรถบ่เดือกินอยู่ จ้จอดให้ากินว่าที่มันนะเปิดใช่ e ะเบ้บโอ้มีคนเรียงเขาด้นี่มาจันมาจันชะอนีอ่ยเ <c oughs> น,นั่ง,งกินนี่ก็ได้นาะ <c oughs> อ่าสรเอาไปกินอตอนอมจัชเ เนาะอาขอพัดเด้อเปนเลยเลยปนสะเดินทางนะขึ้นมาเลยโอเคโอเคเดี๋ยวลงไปีลงไปเนาะทั้งมาจันแชนแนลก่อนพี่น้องนมาไปดุไปลงไปเนาะอยู่รถแน่นิอยู่กินแม่มอยู่รถเลยนี่เจ้าขึ้นมาเลยอึ๊บ ดีได้ลงมา,อาโอ้ไซื้อใส่กล่องน้ำหนึ่งสิบบใส่น,น,นี่เนาะขี้เกียจแต่ว่าสิกินเข่าแบบสบายสบายจักบาทโยก่กินลายใช่ไหมมีปากเสือ,ขอเ,เข่าปากจระเข้ดีแล้วเนาะเนาะโวดโอไปดีสิพากันไปใส่นี่นะเอานะพากัน ที่เราิ่มน้ำมันนี่แหละ้วคือว่าจะขิงเอโปนเออขิอเชโปนเนาะเออที่เราเออพาให้น่ะเนี่ยดูว่าตัวดำตัแน่ออเป่นเห็ดคอยผ้าดูลงตัวดำแท้วานออนี่พ้าเมียไปเห็ดก้อนมแน่อความบอิสุทธิแน่แต่ว่ามันมันดีกเลี่ยงไม่ได้เอไปเพื่อนนั้นเ่อนี่ขิงหมอ10ิปีได้เพ่อนโดย Say ở cửa này nó chim nó chim nó. Oh, chắc nó chim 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 nó นั่นนี่มันนับเะมั้งทีละนอนสี่ขึ้นใช่นอนสี่ขึ้นแล้วแล้เจ้าโกินบ้างเอาไปยะพี่สอบกล้องไปฝากมน่ะฝากไ้ว่าูแลน้องกู้น้องปลานแลวเออเออเออเ้อ่วเออ่ให้ร้านกินเอาอ่อ่อ่กินละ ปีงไก่โอ้ชดชงกีเซ็บเต้นน้อนเนาะอานะนี่มึงชดมามาชดอันตาหู้น้ำมันกันลชิก đôi bay đi sao hắn bò nhau nói ừ. nòng nó bảo nhau đi dần bảo nó dần bà tư tư dần tư tư dần tư dần tư dần tư